นี่คือเห็ดอบกรอบเจนะคะ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆค่ะ กรอบอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ ปลอด สารพิษนะคะ แล้วก็รสออริจินัลค่ะ รสธรรมชาตินะคะ จะไม่ปรุงแต่งอะไรเลยนะคะ ค่ะ เราใช้เห็ดสดๆนะคะทำ อันนี้เตรียมแพ็คส่งลูกค้านะคะ เห็ดอบกรอบ เจนะคะทำไมต้องเป็นเจใช่ไหมคะ ก็ถ้าเจก็จะไม่ ใช้น้ำมันจาก พวก สัตว์นะคะ ก็จะใช้น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็ จะไม่มีส่วนผสมของ เครื่องปรุงที่ทำมาจาก เนื้อสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ชื่อว่า เห็ดอบกรอบเจค่ะ เห็นไหมคะน่ากินมากกรอบๆนะคะ อันนี้คือเห็ดสกัดแล้วค่ะ1 กิโลกรัม สกัดออกมาเหลือเห็ดอบกรอบ1 ขีดนะคะ เห็นไหมคะ สกัดแบบ เอาแต่โปรตีนเลยค่ะ มีวิตามินดีเยอะนะคะ เพราะว่าเราใช้ วิธีอบแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็ผ่านการทอดแบบไม่ถึง10 วินาทีนะคะ ก็เอาขึ้นแล้วค่ะ นี่คือสุดยอดของอาหารแหล่งโปรตีนเยอะนะคะ ลูกค้าชอบมากค่ะ เห็ดอบกรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะแพ็คใส่กระปุกนะคะ เดี๋ยวแพ็คเสร็จเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมด้วย นี่เราเอามาใส่ถ้วยตวงก่อน น่ากินไหมคะ นี่ค่ะ แซ่บมากเลยนะ เราจะ ขั้นตอนการสกัดน้ำมันเราก็จะ ทำแบบละเอียดมากเลยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอไปแพ็คก่อนนะคะ แพ็คใส่ กระปุกค่ะ เห็ดอบกรอบเจนะคะ ทานกับข้าวสวยข้าวต้มร้อนๆก็ได้ค่ะ อร่อย กรอบๆมันๆนะคะ แล้วก็ไม่มี เขาเรียกอะไร ไม่มีสารพิษ แล้วก็สารอะไรปรุงแต่ง ไม่มีสารกันบูดอย่างเงี้ยค่ะ ปลอดภัยนะคะ ออริจินอลค่ะ โอเคค่ะ รสออริจินอล รสธรรมชาตินั่นเองนะคะ